สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Coma Cutting Class Previously on The Coma Cutting Class จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราได้คุยกับอ่านี่กับชายที่ถูกล่ามโซ่ไว้กับเก้าอี้นะครับ ก็คือคนนี้เราแล้วเราก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าอ่าคนนี้ก็บอกว่าท่านนาย bring me the key เอากุญแจห้องของอาจารย์อ่ะชื่ออะไรนะอ่าถ้าจำไม่ผิดได้ชื่ออาจารย์มามั้งอ่าใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเอาเอากุญแจของห้องอาจารย์มาได้เนี่ย อาจารย์มามาได้ มาเออนั่นแหละ <laughs> ฉันก็ได้ช่วยนายแก้ปัญหา อ่า แก้โจทย์เลขอะไรประมาณนั้น ก็หลังจากที่ตัวเกมได้อัปเดตนั้นนะครับ ก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือภาษาไทยนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งนักนะครับผม อ่า ก็มีแปลเป็นไทยให้แล้ว ของเขาดีจริงๆเลยทีเดียวเชียว โอเค เอาละมาเริ่มกันเลย นี่ครับ ก็รู้สึกจะให้ไปทางตึก อ่า เมนบิวเอ้ยไม่ใช่ตึกหลักยังไงวะ อ๋อนี่ครับ ตึกทิศตะวันตกใช่ไหมห้อง สอง เอฟ อ่า ค่อนข้างที่จะงงปุ่มนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เล่นนาน โอเค ออกไงเนี่ย โอเค กด Q เดี๋ยวเวลาออกเดินทางแล้วไปะ ลุย อย่าด้วย เฮ้ย ตึง ตึงดึงตึงดึง ลง โอเค แล้วก็ โอ้ยมาถึงเจอเลยเนี่ย โอ้ยนี่ตอนรับไม่ได้เล่นนานตอนรับกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย คือแบบ คือเหมือนผมไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วแบบ เปิดมาก็โดนเลย เปิดมาก็เจอเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแผนก่อนวางแผนก่อน อ่า ลงชั้นล่าง เมื่อกี้ก็ลงลงไปชั้นล่างใช่ไหม ลงชั้นล่างปุ๊บก็แค่เลี้ยวซ้ายแค่นั้นเอง วิวิเสียงรองเท้ามาอีกแล้ว เสียงรองเท้ามาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยผมผมขอเช็คหูฟังก่อน อ่าโอเค ขวาซ้าย <laughs> มีอยู่ part หนึ่งครับผมใส่หูฟังสลับข้าง <laughs> ผมได้ยินมันเสียงมาทางขวาใช่ไหมจริงๆเสียงมาทางซ้าย ก็เดินไปหามันเฉยเลย เดินไปหามิซองเฉยเลย เพราะว่าใส่หูฟังสลับข้าง โอเคโอเค อ่าอ่าอ่า ลงชั้นล่างแล้วเลี้ยวซ้าย โอเค ตั้งสติ สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดปะปะปะเกิดไม่มี โอเคโอเคโอเค นะ ไปเร็ว ไป วิ่งวิ่ง โอ้ย West Building ตึกทิศตะวันตก โอเค เอาเดี๋ยวเช็ค Inventory ก่อน โอเค มีพวกน้ำดื่ม มี เอช พี อะไรเงี้ยเอาครบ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  โอเค หวังว่า เดี๋ยว save ก่อน เรียบร้อย โอเคปะ อืม สอง F สอง F ข้างหน้านี้เอง เฮ้ย มีบางอย่างขวางอยู่ อะไรล่ะ อะไรขวาง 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 เอ้า อุ้ยชั้นบน ชั้นบน ชั้นบน ใช่ไม่ใช่ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น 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 เออ นั่นแหละ ย่อง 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 โอเค มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย กองหนังสือเต็มไปหมดเลย โอ้ถ้าให้อ่านนี่ หลับคาโต๊ะแน่นอน อันนี้มี item เป็นโต๊ะที่น่ารักมากเลย เอ้ย เป็นโต๊ะที่รกมากเลย ไหนดูซิว่าในนี้มีอะไร จุดๆๆนี่ไง มีกุญแจอยู่ในลิ้นชัก ต้องเป็นกุญแจห้องเขาแน่ๆ แค่นี้เหรอ ใช่เหรอ นี่โต๊ะ อ๋อ เป็นโต๊ะของแมดด็อกใช่ไหมแมดด็อกมา อ่า เขามีห้องส่วนตัวคือห้องแนวๆที่อยู่ใน เสียง เสียงรองเท้ามาอีกแล้ว ที่อยู่ในตึกหลัก และเท่าที่ฉันรู้ คือเขามักจะอยู่ในห้องนั้นเสมอ ลองคิดๆดูแล้วว่าห้องนั้นน่ะอาจจะเป็นบ้านของเขาก็ได้นะ อืม เสียงรองเท้าดักหน้าห้องเลยใครจะออกไป มีข้อความสั้นๆอยู่ในบนอยู่ในกระดาษบนโต๊ะนี่ ฟังนะ ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เท่าที่เท่าที่จะทำได้ ไม่ยังเร็วไม่พอ ฉันจริงจังนะ ถ้าคุณทำให้ตัวเองได้รับเกรด F เมื่อไหร่ ทุกอย่างก็จะจบ game over รีบมาในขณะที่คุณยังออกมาได้ ยังโห ผมได้ยินคุณนะครับ ท่านนักเขียนลึกลับ ผมอยู่ที่จุดนั้นแล้ว ท่านนักเขียนลึกลับ อ๋อ โน้ตแมนใช่ไหม วิวิวิ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าจะควบกล้ำทำไม กระเป๋า เฮ้ ฉันจะแอบโดดเรียนเย็นนี้ มาด้วยกันเปล่า แมดด็อกไม่ได้อยู่ ไม่ได้คุม ไม่ได้อยู่คุมวิชาเรียนเสริมคืนนี้หรอก เดี๋ยวนะ มีเรียนตอนกลางคืนด้วยเหรอ จริงเหรอ พวกเราได้พักผ่อนในวันนี้ ต้องขอบคุณพวกเด็กม สี่นั่นด้วยนะ อย่าพาใครมาเพิ่มอีกนะ ถ้าคนมากันเยอะ เดี๋ยวความลับจะแตกเอาได้ ความลับอะไรวะ ไม่มีของที่ใช้งานได้ โอเค งั้นก็ เราก็ไปที่ อ่า ตึกเหนือได้เลยเหรอ ง่ายๆงี้เลย ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ ไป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 ลงลงลงเลี้ยวขวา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 ขวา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 เอ้ย ทีนี้ก็รอดแล้วฮะอุ้ย save โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ ลงข้างล่างแล้วก็เลี้ยวขวา ลงตรงนี้ได้เลยไหม ไอ้รู้สึกว่าชั้นนี้มันจะมีไอ้นี่มันขวางอยู่หรือเปล่าไอ้ การซ่อมแซมกำลังซ่อมอ๋อไม่มีไม่มีไม่มี วิ่ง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 ถึงถึงแล้วจะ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 ถึงแล้วอุ้ย save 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 เก๋เก๋เก๋ ไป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  วิ่ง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  วิ่ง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 เอาเฮ้ย เฮ้ยอีกชั้นนึงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงมันมาเสียงมันมาการจะเข้าตึกเดี๋ยวต้องผ่านไปได้ไม่รู้แต่มันล็อกอยู่อย่างจะผ่านไปได้ยังไงนะเอาเฮ้ย ทำอะไรกันที่ไหนกันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ต้องไปห้องอะไรก่อนวะลืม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  อ๋อต้องไปหาคนนั้นก่อนที่อยู่ บนเก้าอี้ใช่ไหม เสียงที่สั่นหมดแล้วเสียงที่สั่นหมดแล้ว โอเคโอเคขึ้นไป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  มันต้องผ่านตึกไอ้นั่นก่อนไม่ใช่เหรอแชร์แมน ทางไหนวะทางไหนวะทางไหนทางไหนโอ้ขวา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 ซ้ายซ้ายซ้ายวิ่ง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 ตามไม่ตามมาโอ้ stamina จะหมด stamina จะหมด stamina หมดมึงหมดตอนนี้มึงหมดตอนนี้ลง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 ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำห้องไหนวะห้องน้ำห้องน้ำซ้ายซ้ายซ้ายห้องนี้เข้าได้ไหมเข้าได้เข้าไปก่อนก่อนก่อนโอ้ตุ๊กล็อกเกอร์ล็อกล็อกเกอร์ โอ้ยอุ้ยตามมาตามมาวะโอ้ตามถูกห้องด้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเปิด แชร์แมนนี่มันห้องอะไรวะ ห้องประธานกรรมการใช่ไหม มันต้องเข้าไปที่ห้องประจำประจำการกรรมการนักเรียนก่อนแล้วมันถึงจะไปโผล่ข้างบนได้ใช่ไหมล่ะ เออถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือผมจำผิดวะ โอ้ย เดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวลองไปขึ้นบนขึ้นบนซ้ายซ้ายแล้วบนบนอ่าโอเค ไปยังไปแล้วใช่ไหม ย่องนี่ต้องย่องวะนี่ต้องย่องวะ ย่อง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  เราไม่ควรจะเปิดไฟฉายจะดีกว่าไหม คิดว่างั้นนะครับ แล้วอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง แล้วก็ไม่ควรจะวิ่งเสียงดังโครมครามอะไรเงี้ย ใช่ไหมห้องนี้แหละอ่านี่ไง ว่าไงฉันเจอกุญแจห้องแน่แน่ของหมาบ้าแล้วตามที่คุณขอไว้กุญแจนี่นายคงไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงโลกของฉันที่ทั้งใบเลยแหละพลังนี่จะเปลี่ยนแปลงอดีตและอนาคตของฉันด้วยคำสามนิด้าเอออย่าลืมที่ตกลงกันไว้นะโจทย์นี่ทำให้ฉันแทบบ้าแล้วเนยขอดูหน่อยสิ อืมก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นานักเรียนม สี่ เขาก็ทำกันได้หมดอยู่แล้วนะ บ้าจริงๆเลยเขาแสดงวิธีการแก้โจทย์ดังกล่าวพอจะเข้าใจวิธีแล้วก็จะดูไม่ยากเลยนะไม่ก็ดูไม่ยากเลยนะขอบคุณครับ อืมเอา โอ้โห เก่งเกินเก่งเกิน อ้าวโอเค กลับไปที่ห้องเรียนเสริมอุ้ย save ว่ะ save save เรียบร้อย โอ้ย นี่ ห้องเรียนเสริม อุ๊ยตก ดนตรีนี่อีกแล้ว ดนตรี อ่านี่เหรอ ใช่ใช่แล้ววิธีแก้โจทย์นี่ให้ตายสิกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ทำไมลำบากขนาดนี้เนี่ยจุดๆใช่มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนนักเรียนห้อง สาม เอฟ คนนั้นเรียนมาอย่างหนักจริงๆจนเขารู้วิธีแก้โจทย์ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าแค่แก้โจทย์เลขไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้ฉันรอดไปจากที่นี่ได้อยู่อยู่ดี เหมือนเหมือนว่าเกรดวิชาคณิตศาสตร์ของฉันน่ะจะเปลี่ยนไปแล้วแหละ จะเปลี่ยนไปแล้วนะอ๋ออย่าบอกนะว่าเราทำอะไรแก้ไขในในโลกนี้มันก็จะส่งผลในโลก อ่าในใบเกรดของมันเหรอไอ้ส่งผลในโลกจริงก็คือสอบได้คะแนนดีขึ้นอะไรประมาณนี้ปะอ่ะ โอเค ใบเกรดแล้วนะขอดูหน่อยนะ เอ่อสลับกระเป๋ากดแท็บอ่าใบเกรดนี่เหรออืมกดดูไม่ได้ด้วยเอาไม่ไรโอเคมันไปไหนต่อล่ะชี้เป้าไปตึกไปตึกเหนื่อยแล้วอ่ะ มันจะ มันไม่ได้ดิมัน ผมต้องไปห้องไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอู้อู้เสียงขูดมาแต่ไกล เสียงขูดขูด เสียงขูดเอ๊ะหรือว่าเราต้องเข้าไปที่ห้องเรียนเสริมน่ะทางทางขวานั่นน่ะห้องเรียนเรียนเสริมแรกที่อยู่ที่ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นห้องคณิตศาสตร์ใช่ไหม ส่วนอีกสองสองห้องที่เหลือก็คือเป็นห้อง อะไรนะสังคมกับอ่าวิชาดนตรีป่ะ มันเกี่ยวกันเกี่ยวข้องอะไรกันไหมเนี่ยเนี่ยคณิตศาสตร์สังคมวิชาศิลปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดนตรีศิลปะเออ โอเค มันเข้าไปได้เหรอผม ผมจำได้ว่ามันเป็นไอ้นี่นี่เนี่ย ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฉันคิดว่าฉันเห็นใครบางคนอยู่ด้านหลังเครื่องป้องกันนั่นนะแต่ไม่มีใครตอบตอบไม่มีใครตอบมาไม่นะเดี๋ยวก่อนสิฉันว่า อ๋อเหมือน ตอนที่แล้วผมเห็นนี่นี่หว่าที่มันเป็นเออนี่ จำได้ละ <laughs> เขาจะตอบกลับมาได้ยังไงเล่า เออ ผมว่ามันต้อง เสียงน้ำอะไรวะ ผมว่ามันต้องเฮ้ย อ๋อไอ้นี่ระวังพิษระวังพิษมัน อ่า มันต้องมีห้องลับอีกอ่ะ อืม ห้องลับอ่ะ หรืออาจจะไม่ต้องห้องลับวะ คิดมากอีกแล้ว นี่ไงทางขึ้นลงบันไดถูกขวางเอาไว้ อ่ะแล้วจะขึ้นไปทางไหนต่อล่ะ ห้องคอมพิวเตอร์ เฮ้ยตอนนั้นผมเข้าไปห้องคอมพิวเตอร์ได้ไงวะ อ๋อ ไอ้นั่นใช่ไหมโพงโพง จำไม่ละ มันจะมี อ โอ้โหเฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว โอ้ยเอาทุกช็อตเลยไงเนี่ยเอามันทุก part เลยหรือไง โพรงนี่แล้วโพรงมันอยู่ห้องไหนวะ โพรงกระต่ายน้อย โพรงกระต่ายน้อยห้องนี้ห้องนี้จำได้ เอ้ยห้องนี้มันมีกับดักนี่ปุ้ม อย่านะเว้ย อ่านี่ไง ใช่เปล่า เอ้าไม่ใช่เหรอหรือมันห้องไหนวะใช่ห้องนี้มันจะห้องไหนเรา อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เสียงเสียง อืม กลับก่อน มันต้องมีห้อง <laughs> save มันทุกช็อตดีแหละ มันล็อกแน่นอะไรอ่ะ ใครเขามาล็อกอะไรนักหนาวเนี่ย เออ จะไปไหนก็ไม่ได้ไป หรือว่าไปได้เลยอ่ะอืมไปไม่ได้เงี้ยลองไปห้องแชร์แมนก่อน นี่นี่นี่ โอเค นี่ ห้องลับห้องลับ นี่มันมีโพรงไปอีกไปไหนนะลืม เนี่ยเจอกับเอ้านี่ไงเราเข้าไปไม่ได้อ่ะ เออเจอกับโน้ตแมนตรงนี้ห้องคอมพิวเตอร์เออห้องนี้ห้องนี้ เออ มีอะไรตรงนี้ไหมเนี่ย เออไม่มีอ่ะ ห้องคอมพิวเตอร์ เฮ้ยทะลุ ทะลุไปได้ไหมไม่ได้ <laughs> สองคนนั้นก็ยังอยู่ ห้องแนะแนวหรือเปล่าห้องแนะแนวหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าวะ เหมือนเมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่อง ห้องแนะแนวอะไรสักอย่างใช่ไหม โอเคโอเคไปห้องแนะแนวดู จะมีใครมา ปี๊บปี๊ดิบ โอเคตรงไป ตรงไป อุ้ยโอเค โอ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้ ถึงแล้วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปไปห้องแนะแนวแนะแนวปึ๊บ โอเค ห้องแนะแนว สำรวจสิ อืม ไม่มีอะไรเลยแฮะไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะเหลือเหลือนี่ต่างหาก ประตูนี้มีระบบการล็อกไม่เหมือนประตูอื่นประตูอื่นต้องใช้กุญแจพิเศษ กุญแจพิเศษอีกแล้วเหรอคีย์การ์ดสินะ นี่มาแล้วมาอีกในห้องพักครูเนี่ยเฮ้ย นั่นใครกันน่ะ ไปแล้ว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  เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันกดอะไรวะ อืมกำแพงพิธีกรรมที่มีสีแดงทาไว้อยู่อืม กำแพงพิธีกรรมเฮ้ยนี่นี่ อืมเสียงมาว่ะเสียงมายังไงเนี่ย หาแยซอนก่อนไหม เราอยู่ห้องอะไรวะ สอง บี ใช่ปะ อุ้ยเสียงเสียงเสียงอุ้ยอุ้ยดูดูดูทำไมต้องปลดล็อก อุ้ยทำไมต้องปลดล็อกทำไมต้องปลดล็อก โอ้ย โอ้ยเสียงมันดังอยู่งี้เอาไม่มีใครอยู่แล้วอะเราอยู่ห้องอะไรวะผมลืมไอตัว ไอยังโฮที่มันอยู่ห้องสอง สอง บี ไม่ใช่เหรอใช่เหรอวะ อุ้ยตกใจเสียงเปิดกระเป๋าอ๋อนี่ไงห้องเรียนของฉัน หนึ่ง อี อ๋ออยู่ข้างล่างเข้าไปจะมีอะไรปะเนี่ยจะมีปริศนาอะไรอีกไหม ชั้นไหนชั้นไหน เลี้ยวซ้ายตรงนี้จึ๊บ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 หนึ่ง อี โอเค yes อ้าว เธอ เธอไปไหนแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยอืม ยาซอนก็หายไปแล้วอ่ะ บ้าจริงเลยนะ บ้าจริงเลยนะยาซอนหายไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยประตูหายไปไหนอ่ะ อ๋อ ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง โอเค อ๋อเดี๋ยวกลับไปที่เมนตึกหลักก่อนเดี๋ยวผมลองไปหากำแพงดีกว่า กำแพงพิธีกรรมดีกว่า อืม กำแพงที่ว่านั่นมันอยู่ไหนเนี่ย ถ้ามัน ห้องเรียนเสริม มันใช้กำแพง อันเนี้ยมันมีสีแดงๆอยู่ข้างหลังนะ เฮ้ยอันนี้อะไร อ๋อกาแฟ อืม อืม โอ้ยนายเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยคนไปไหนแล้ววะ มันหายไปทั้งทั้งเก้าอี้เลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เป็นไปได้อย่างไรกัน ออกไปว่าเจอว่ะออกไปว่าเจอเจอเจอตาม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  โอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยเอางี้แล้วกัน ไล่ ไล่มันทุกชั้นนี่แหละ เออไล่ตั้งแต่ห้องน้ำยันห้องเรียนไปเลย โอ้ย ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเคห้องต่อไป ห้องน้ำหญิง ก็แอบเข้าไปหน่อยนะครับ ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่ใช่หลบไปเฉยต่อไปห้อง สาม เอ ใช่ไหมอ่า มันล็อกแน่นมาก แน่นเลยอุ๊ยนี่ไง ต้องปลดล็อกแสดงว่าผมยังไม่มาใช่ไหมเนี่ย ไป ไอ้ เฮ้ย อะไรเอ่ย ไม่มีของที่ใช้งานได้ บันทึกอาจารย์สอนภาษาอังกฤษส่ง ร้อนแรงมากเลยอาจารย์เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ยังดูสาวกว่าอาจารย์อื่นรู้ไหมว่าฉันไม่เคยชอบวิชาภาษาอังกฤษเลยแต่เพราะวิชาเรียนของเธอน่าสนใจมากๆทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรอะไรมากมายเลยอาจารย์เทพจริงอาจารย์เทพจริงๆไม่เสียงอะไรวะ บางทีฉันก็แฮชแท็กชื่อเธอในโปรไฟล์ของฉันนะ พวกหนุ่มๆคงจะอิจฉาฉันน่าดูเลยฉันต้องเบลอหน้าอาจารย์สักหน่อยแบบว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวของอาจารย์แต่นั่นเป็นส่วนสำคัญเลยนะ ทำใจลำบากแฮะ ที เอส เพื่อนเอ้ยฉันไม่นั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีหรอกนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ฉันพบเหล็กตกใจหมดนะว่าอะไร เห็นมันเปื้อน มีอะไรอีกบ้าง ฉันพบขวดน้ำ ฉันพบอะไรอีกไหมไม่มีละ โอเคปลดล็อก เสียงมาว่ะเสียงมาอีกแล้วแต๊กตอกแต๊กเนี่ย มีอะไรอีกไหม โอ้ย โอ้ ตกใจอีกแล้วกดชิปรัวไปหน่อยเมื่อกี้โอ้โหปุ๊บปิ๊บเลย อุ้ย นี่มันห้องลับ เอา อ๋อไม่ใช่ห้องลับอะไรผมเคยมาแล้วห้องนี้เคยมาแล้ว โอเค ต้องออกทางนี้เท่านั้นเหรอเนี่ยต้องออกหลังห้องเท่านั้นเหรอ อ๋อ มันมีบาริเคด อ่ามันมีเนี่ยตั้ง ขวางกั้นไว้อยู่ไง มันต้องมีทางใดทางหนึ่งที่จะ ไปบันไดทาง บันไดทางตรงกลางได้อะ เฮ้ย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 มาว่ะ อืมมันก็ต้องไปทางนี้ทางนี้อย่างนี้นี้ เราไปห้องใต้ดินก่อนดีไหม จะมีอะไรเลยอยู่ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง โอ้ย ตอนนี้มืดมืดมืดมาก มืดแปดด้านไปหมด เฮ้ยเอ้านี่ไง เฮ้ย นี่ไงนี่ไง ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วเอ้ยขึ้นข้างบนต่างหาก ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เจอกับโน้ตแมน โน้ตแมนอยู่ฝั่งไหน เอา อะไรวะเนี่ย เอ้า กลับมาที่เดิม เอ้า เราเห็นโน้ตแมนมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย stamina จะหมด stamina จะหมด กินน้ำก่อน กินน้ำ โอเค มันยังไงวะ แล้ว จำได้ว่ามีโน้ตแมนมันอยู่ตรง อะไรวะ เออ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  โอ้ย บ้าจริงเลยนะ โอ้ยมาเสียเลือดอะไรกับไอ้นี่อีกแล้วอันนี้เพิ่มอะไรเนี่ยอ๋อ stamina จะไม่ลดชั่วคราวอืม โอ้ยเดี๋ยว เหลืออยู่สามคงไม่เป็นไรมั้ง อันนี้นี่เข้าไปยังไงวะ ห้องนี้ต้องมีประเด็นผมว่าตู้เก็บของบริเวณนี้ล้มลงและชำรุดมีฝุ่นอยู่ที่บริเวณกรอบหน้าต่างและประตูที่ไม่มีคนใช้งานมานานมากแล้ว โอ้ย โอ้ยยังไงเนี่ย งง โอ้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 ย bleeding bleeding โอ้ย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 เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้มัวแต่เหม่อเมื่อกี้มัวแต่เหม่อโอ้ยโอ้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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว bleeding bleeding อันไหนวะเนี่ย อันไหนวะพักก๊อตพักก๊อตเออ อ๋อกินกิน snack โอเคโอเค โอ้ย เมื่อกี้มัวแต่มองว่าไอ้ฝั่งนู้นมีอะไรเปล่าวะหืม อยู่ดีโผล่ไปจากไหนไม่รู้เนี่ย โอ้ย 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 ไม่ซุ้มไม่เสียงกันเลย แล้วห้องนี้มันจะมีห้องลับอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ย อืม โอ้ย เมื่อกี้วิ่งมาทางไหนวะเนี่ย ห้องพักพนักงาน ห้องพักพนักงานเหรอ Staff room ไม่มีอะไรอ่ะ เคยมาแล้ว ลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน อุ้ยอะไรโอ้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  เข้าเข้าเข้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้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 ยโอ้ย โอ้ย ออกไปจากเขานะ ไม่งั้นจะเรายกเลิกโอ้ย อืม เก๋ ไปไหนเนี่ย อืม ไม่รู้แล้ว ต้องไปไหนอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เนาะ ห้อง security โถงทางเดิน โอ้ย วิ่งไปวิ่งมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไงวะ เอ้ยเอ้ยอันนี้อะไรวะเอ้ยเอ้ยออกไปได้ออกไปได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันช่างเจ็บปวด เหลือเกิน